สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับโอ้โห เป็นไงบ้างพี่เพื่อน ดูจากการตั้งแม่ของเราในวันนี้นะครับวันนี้เราจะเอาแม่ช้างเนี่ย มาลงตะกร้านะครับเตรียมตั้งแม่ไว้ ก็ต้องมีคนแอบแซวแน่ๆเลยว่าโอ้โห ต้นช้างราคาไม่ถึงพันแล้วก็ยังจะปลูกอีกเหรอนะครับ เอางี้ดีกว่าแค่เห็นภาพนี้แล้วพี่ๆเพื่อนๆคิดว่าไงนะ เนาะมันมีแบบความสวยความงามมันมีแบบความน่าตื่นเต้นใช่ไหม ใครเคยเห็นภาพนี้เมื่อ อ่าห้าหกเดือนที่ผ่านมาบ้างอิจฉาเขาไหมนะครับอิจฉาเขาหรือเปล่านะว่าเขามีแบบเนี้ยเราอิจฉาเขาไหมนะณวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะได้ทำแบบนี้แล้วบ้างถึงแม้ว่ามันจะช้าไปนิดนึงแต่ถามว่าความช้านั่นก็คือเรื่องราคาอย่างเดียวแต่เรื่องของความความสุขนะความรู้การเรียนรู้หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราได้จากเขามาเนี่ยมันมันก็ยังคงเป็นเป็นปกติแบบนี้เห็นต้นไม้แบบนี้มีความสุขผมก็เชื่อว่าพี่ๆหลายคนที่ตามผมอยู่เนี่ยนะก็ต้องมีความอิจฉาผมบ้างแหละนะว่าโอ้โห วันนี้ลงแม่นะครับสิบแม่วันนี้นะสิบแม่แต่ถามว่าหมดหรือยังยังนะ อยากกระซิบเหลือเกินว่าตอนนี้มิสมีประมาณสักสี่สิบแม่นี่แหละนะครับแต่ก็พยายามลงทีละนิดทีละหน่อยนะดูความ เจริญเติบโตนะครับดูวิธีการเลี้ยงเนี่ย ช่วงแรกๆนี่มิสเอ็มจะเลี้ยงแบบนี้ครับกระถางใหญ่แบบนี้อ่ะนะ ก็โอเคสวยงามดีนะครับใช้ได้เลยแหละนะเพียงแต่ว่ามิสเอ็มจะเลี้ยงแบบไม่ให้อยู่ใต้สแลนนะพวกนี้ที่ใบมันเสียๆพวกนี้นะครับก็ให้เขาเจอแดดเจอฝนเจออะไรที่มันแบบเต็มๆเลย กับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับอ่ะ อันนี้เลี้ยงในร่มครับนะครับเลี้ยงในร่มเป็นไงบ้างครับดูจากสีใบก็คงจะรู้แล้วเนาะว่าสีเขียวจะเขียวปีสวยงามมากนะครับสีเหลืองก็จะออกแบบเหลืองอ่าเขียวๆนะเหลืองยอดตองเหลืองแบบเขาเรียกว่ามีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ไม้กลุ่มกลุ่มวันนี้ พี่เซมจะมีแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเป็นไม้ไข่ไม้ไข่ก็คือตั้งแต่ต้นแรกนะครับต้นที่หนึ่งนะคือไม้ไข่นะครับไม้ไข่ต้นที่สอง อ่าต้นที่สามฝั่งนี้นะครับนี่คือไม้ไข่นะแล้วก็มาเจอนี่ครับอันนี้ไม้หน่อนะครับพี่เพื่อน ไม้หน่อนะครับอันนี้ก็ไม้หน่อ ไม้หน่อนะครับแล้วก็มีไม้หน่ออีกต้นหนึ่งคือต้นนี้ นะครับไม้หน่ออีกต้นนึงคือต้นนี้ส่วนอีกสองสามต้นนี้เป็นไม้ไข่นะครับสามต้นนี้เป็นไม้ไข่เห็นไหม นะครับฉะนั้นแล้วก็มันก็จะมี สิ่งที่เราสังเกตได้นะครับไม้หน่อก็คือเขาแบบเจริญเติบโตได้ไวมากรวดเร็วมากแล้วก็เขาถ่ายทอดจากแม่มายังไงเช่นถ่ายทอดความด่างมาดีเลยถ่ายทอดความด่างมาสวยเลยเนี่ยเขาก็จะสวยสวยต่อเนื่องมาเรื่อยๆส่วนไม้ไข่เนี่ยมันก็จะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะมันจะมีพวกระยะพักฟื้น ระยะมีปัญหานะครับระยะยืดระยะโต แล้วแบบมีลูกนะที่จริงไม้ไข่ไม้ไข่รุ่นเนี้ยรุ่นรุ่นกระถางใหญ่เนี่ยมีลูกหลายต้นเลยนะครับก็เดี๋ยวไว้เราทำ อี พี ต่อๆไปกันแล้วกันว่าไม้ไข่เนี่ยเลี้ยงมาประมาณสักสามเดือนสี่เดือนเนี่ยนะครับเขาให้ลูกตามมาละนะส่วนไม้หน่อยังนะครับไม้หน่อยังแต่เห็นแอบมีแอบมีแอบเห็นต้นเนี้ยมีมีหน่อมานี่นี่นี่ครับพี่พี่เนี่ย ไม้หน่อเนี่ยถ้าแยกมาแบบนี้น่าจะเป็น option ของเขา นะ option ของต้นนี้แน่ๆนั่นก็คือ ไข่ที่มันติดมากับกับไม้หน่อเนี่ยนะครับเขาขึ้นขึ้นต้นใหม่ให้ละนะ ช่วงนั้นมีพี่ๆเพื่อนถามมาซื้อไม้หน่อพวกนี้ Mister M ก็ขายพันห้าพันแปดไม่มีใครซื้อเพราะว่าขายแพงกว่าเพื่อนๆเขาไปสองสามร้อย ก็ไม่ไม่ไม่มีคนซื้อถามว่า อ่าเสียหายไหมไม่ครับดีใจด้วยซ้ำดีใจข้างในด้วยซ้ำเมื่อกี้เอามาตั้งโชว์แบบนี้ว่าจะมาปลูกให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับแม่ค้าถามว่าอ้าวไม่ขายแล้วเหรอ <laughs> นะครับ บอกว่าไม่ขายแล้วถ้าลงตะกร้าแล้วคือจบนะครับลงตะกร้าแล้วคือจบเพราะว่าเราจะพยายามทำให้มันมีเยอะๆตั้งไม่เยอะวันข้างหน้าเราจะขายต้นสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยแต่ถ้าเรามีร้อยแม่พันแม่เนี่ยนะครับขายวันหนึ่งสักเหมือนพี่ๆสวนใหญ่เขาพูดอ่ะขายวันหนึ่งสักยี่สิบต้นเอาต้นละห้าร้อยพอนะต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยอะต้นละห้าร้อยแบบใหญ่ๆแบบนี้นะ เอาสักวันละยี่สิบต้นพอห้าร้อยแบบเนี้ย ห้าสองสิบได้วันละหมื่นนะพี่เพื่อน วันละหมื่นแต่ขายได้ทุกวันเพราะเรามีแม่เยอะใช่ไหมครับมีแม่เยอะอันในอนาคตเนี่ยไม้ไม้มันจะราคาไม่ถึงพันอยู่แล้วมันจะกลับมาในราคาปกติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรามีจำนวนเราก็จะมีความสุขในการขายแล้วถามว่ามันจะขายได้ไหมอ่านี่คือคำถามมีแล้วจะขายได้ไหม ตอบได้เลยว่าขายได้แน่นอนทุกวันนี้จะบอกได้เลยว่าในการไลฟ์สดขายของพี่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยขายได้นะครับขายได้เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยมันจะอาจจะยังไม่ถูกใจนะจำนวนมันน้อยตัวเลือกมันน้อยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยดูแบบขายไม่ค่อยออกเยอะแยะเท่าไหร่แต่ถ้าแบบลองดูสวนใหญ่เขาไลฟ์สดสิครับเอาเลือกเลยเอาต้นนี้ไหมครับต้นนี้ไหมครับต้นนี้ครับราคาใกล้เคียงกันหาไปร้อยร้อยร้อยที่จริงมันเป็นไม้รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยไม้แบ่งเดียวกันเหมือนทั้งเนี้ยอ่ะสิบต้นแบบเนี้ย Mister M จะบอกว่าอ่ะเอาต้นนี้เลยครับสองพันเป็นไง คุ้มไหมกับสองพันคุ้มนะดูทิปดูด่างเขาสิครับสองพัน เออนะตอนนี้ขายได้อยู่เนี่ยสองพันสวยมากด่างใบใบใหญ่เอามาดูต้นนี้อ่ะ ต้นนี้ด่างสวยแต่ต้นเล็กเอาไปพันห้าอย่างเงี้ย นะครับส่วนต้นนี้ เอาไปมี option แต่ด่างไม่ค่อยเยอะนะที่จริงด่างเยอะนะแต่มันไม่ค่อยเห็นเพราะไม้ใบในร่มใช่ไหม มี option มีไข่อ่ะเอาไปพันห้าเหมือนกันอะไรเงี้ยคือมันก็จะกลายเป็นลักษณะและวิธีการที่ที่จะทุกคนจะได้ขายนะแต่ก็ตอนนี้ Mister M ยังไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ถึงไปโจทย์นั้นนะก็แม่ค้าก็แอบขายอยู่นะสัปดาห์หนึ่งก็ขายต้นสองต้นสามต้นก็พอแค่ได้ค่าน้ำค่าปุ๋ยกลับมาบ้าง ก็ไม่เน้นขายที่จะเอาแบบพึบพับเพราะว่าของเรากำลังเตรียมสวนเรากำลังเตรียมจำนวนนะครับผมก็ยังบอกแม่ค้าเลยว่าอดทนรออีกนิดนึงพฤษภาหน้าค่อยขาย <laughs> นะครับก็คือพฤษภาหน้าเราค่อยเริ่มขายเงี้ยเราจะขายทุกสัปดาห์เหมือนเมื่อก่อนก็ได้หรือเราจะขายทุกวันตอนเย็นก็ได้ผมว่าเรามีจำนวนเราก็ขายได้ขายสนุกเหมือนพี่ๆหลายๆคนที่เขามีจำนวนทุกวันนี้เขาขายสนุกมากวันนี้เขาเขาได้ขายห้าต้นเขาก็มีความสุขแล้วพรุ่งนี้เขาขายสิบต้นเขาก็ถือว่าเป็นกำไรละนะครับอ่ะโอเคมันมันเกินมันเกิน มันเกินคอนเทนต์ของเราไปนะเดี๋ยว Mister M จะปลูกให้พี่ๆเพื่อนดูหนึ่งต้นแล้วก็หลังจากนั้นจะปิดคลิปไปก่อนนะปลูกให้เสร็จแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงว่าขั้นตอนในหลังจากที่ปลูกเสร็จ Mister M ทำอะไรบ้างในช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยเราจะป้องกันอะไรบ้างนะเอาต้นต้นเล็กๆต้นนี้เนาะ แหมต้นนี้นะครับ สวยงามไหมครับอันนี้เพาะจากไข่นะใบไม่เคยทิ้งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม <laughs> ใบแรกของไข่มาหนึ่งนะครับเนี่ยมาสอง มาสาม มาสี่นะครับวิวัฒนาการของใบเห็นไหมครับห้า หก เจ็ด แปด นะครับแปดใบกับระยะเวลาประมาณสามเดือนกว่าๆสี่เดือนนะครับซึ่งเป็นไม้เพาะไข่ถามว่าใหญ่ไหมก็ลำต้นก็เท่าหัวแม่มือเลยนะครับนี่นะตอนนี้มาดูตรงนี้ก่อนว่า Mister M ทำอะไรลงไปแล้วบ้างนะครับ Mister M เตรียมดินรองพื้นไว้นะครับรองกระถางไว้แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีลงไปใส่ออสโมโคสลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว Mister M จะเอาต้นไม้ลงเลยนะครับวัดจากตะกร้าแล้วก็โอเคพอดีเป๊ะนะ อันนี้เป็นการชำชำแล้วก็เอาวางไว้บนทรายเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะเจอรากเขาโผล่ออกมาแบบนี้นะครับวางไว้บนทราย ก็ถือว่าเป็นการรักษารากถนอมรากได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เอาต้นไม้ออกแบบนี้ นี่ครับพี่ๆเพื่อนอุ้ยโอ้ดินร่วงนะครับดินร่วนซุยเกินไปดูรากเขานะครับสมบูรณ์มากดีมากนะครับแล้วก็เราก็จะเอามาปลูกแบบนี้แหละ วางไว้ตรงกลางเลยครับตำแหน่งที่เราชอบกันเลยนะครับวางไว้ตรงกลางแล้วก็ช่วงนี้เราก็จะ จัดให้เขาแค่ตรงกลางเฉยๆนะแล้วก็เอาดินใส่นะครับวันนี้ Mister M ผสมดินไว้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นดินในอุดมคติที่ผสมไว้นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับรอบๆแบบนี้ เออนะครับ ใส่แล้วก็เกลี่ยไปนะครับเนี่ย ก็ถามว่าเปลืองดินไหม ก็ ตอบได้เลยว่ามาก <laughs> นะครับเพราะว่าถ้าใส่ตะกร้าแบบนี้ค่อนข้างจะจะเปลืองดินเพราะมันเป็นเป็นใบใหญ่เนาะ แต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในการการใส่ตะกร้านะครับ อ่าเสร็จแบบนี้จะก็ใส่รอบๆก่อนนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะดินเนี่ยต้องใช้เยอะ ใส่ลงไปแบบนี้ อ่านะครับ อันนี้เป็นไม้ไข่ของพี่เล็กหมดเลยนะพี่เพื่อนๆก็มีที่ Mister M ซื้อมาก็ประมาณสิบใบก่อนที่จะพี่เล็กให้มา ก็ประมาณสักสิบต้น นอกนั้นเป็นไม้ของพี่เล็กหมดเลยนะครับ นี่ โอเคครับใส่ไปประมาณแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะปลูกแบบนี้นะครับ ทุกต้นเลยเดี๋ยว Mister M ขอปลูกทั้งสิบต้นให้เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปในการบำรุงรักษาป้องกันนะครับอ่ะพี่พิมพ์ครับตอนนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนลองเช็คดูซิเรียบร้อยไหม <laughs> นะครับ พี่ลองเช็คดูนะครับ ที่เห็นสีชมพูชมพูอยู่ด้านหน้านั่นคือสตาร์เกิลจีนะครับ โรยอย่างหนัก เพราะว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ครับพี่พิมพ์ครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ แต่เป็นสูตร สิบหก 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 เนาะเป็นปุ๋ยละลายเร็วนะครับ เป็นปุ๋ยที่ใช้กับตัวนาทั่วไป นี่จะใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนชาแค่นั้นเองนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเร่งปฏิกิริยาแค่นั้นเองนะ ก็อันนี้ ทั้งหมดสิบต้นนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ แล้วก็ ที่บอกว่าจะมาถ่ายให้ดูขั้นอีกขั้นตอนหนึ่ง อย่างที่บอกไปนั่นก็คือว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะพี่ๆเพื่อนนะครับ ก็ตอนนี้ต้นไม้ของ Mister M มีบางตัวที่เจอปัญหาไปนั่นก็คือ อ่าตัวเรื่องของรากเน่าโคนเน่านะครับ อ่าเมื่อเช้านี้เดินดู สวนนะครับ ไอ้ นั่นนะ Silver Dragon เรียบร้อยไปละนะครับ ตายไปเลย เพราะว่าโดนโดนอ่า เชื้อราไปจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเอาตัวนี้มาใช้ด้วยนะครับ ก็คือไตรโคเดอร์มา สูตรน้ำนะครับพี่เพื่อนๆนี่คือสูตรน้ำนะครับ ใช้แล้วล้างขวดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้เหมือนเดิมนะครับ สูตรน้ำจะมีค่อนข้างจะมีอายุสั้นนะแล้วก็ พยายามอย่าให้ ฉลากเขาเสียหายนะครับ เดี๋ยวลูกจะดื่มนึกว่านม <laughs> ครับ ก็ใส่น้ำ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรตรงนี้นะครับพี่เซมจะใส่ สองฝานะครับ ลักษณะน้ำจะเป็นสีแบบนี้นะ สีเขียวเขียวแบบนี้ จะใส่ลงไปสองฝานะครับ อันนี้ตามที่เคยใช้นะ ก็ไม่รู้ว่าสัดส่วนเท่าไหร่ที่จริงก็คือ ถ้าเป็นสัดส่วนมาตรฐานก็ ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ เก็บไว้เดี๋ยวไปแช่เย็นไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คนตัวจิไอตัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยมากๆนะที่เพื่อนๆปลอดภัย ดีมากๆเลย เป็นเป็นมิตรทั้งต่อคนแล้วก็เป็นมิตรทั้งต่อต้นไม้ด้วยนะครับ ก็จะใช้รดราดแบบนี้นะครับรดราดลงไปเลย รดราดบริเวณ โคนต้นโดนใบก็ได้นะล้างใบด้วยก็ได้เพราะมันเป็นดินเนาะ จะล้างใบด้วยก็ได้นะครับค่อยๆทำแบบนี้แหละครับ ต้นละหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วประมาณอย่างเงี้ยนะ ก็ล้างไปนะครับลดโคนเขานิดนึงนะครับแต่โคเดอร์มาเนี่ยค่อนข้างจะ ดีมากๆเลยนะครับดีมากๆเลย คืออย่างที่บอกว่าเราใช้ตัวเชื้อราดีเนี่ยมันจะไม่เห็นผลภายในวันสองวันนะเพื่อนๆมันไม่เหมือนเคมีนะครับ มันก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะกว่าเขาจะ แสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะเหมือน เหมือนซาเกจีก็เหมือนกันนะครับเขาจะแสดงอิทธิฤทธิ์ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับถ้าเราใส่วันสองวันแรกนี่อาจจะไม่เห็นผลแต่ถ้าอยากให้เห็นผลเร็วก็คืออย่างที่ Mister M แนะนำไปในการใช้ซาเกจีก็คือเอาไปละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นอันเนี้ยวันสองวันเห็นผล นะครับแต่มันช้ามันมีปัญหาเยอะนะ ก็แนะนำกันอย่างนี้โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลดไตรโคเดอร์มาให้หมดก่อนก็นานมากนะ อี พี นี้ก็สิบนาทีนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็ยังคง เลี้ยงช้างเหมือนเดิมยังคงตั้งแม่ช้างนะครับแล้วก็ยังมองเห็นว่าในอนาคตตลาดต้นไม้ก็ยังคงโอเค อาจจะไม่ได้ เฟื่องฟูวุบปั๊บนะแต่ผมว่ามันยังโอเคเพราะว่า ทุกวันนี้ลองลองดูในไลฟ์สดกันแล้วกันนะครับเห็นซื้อกันอยู่ตลอดเวลาทุกร้านได้ขายนะครับก็เราก็ถ้าใครมีก็เลี้ยงไว้ชื่นชมเลี้ยงไว้ดูแลในอนาคตเราก็จะขายได้ส่วนคนที่มาทำธุรกิจติดดอยอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมไม่เสียไม่ติดดอยโชคดีนะครับเพราะว่า ตั้งแต่หลังจากที่ราคาเขาสูงพีคมากเราก็ไม่มีไม้จะมาจับขายเราก็นั่งมองอย่างเดียวแล้วก็มีไม้ของเราแบบเล็กๆน้อยๆสุดท้ายแล้ว ราคามันลงมาเราเลยไม่เจ็บสักเท่าไหร่เราไม่มีปัญหาส่วนมากไม้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือ ต้นที่เราขยายพันธุ์ไว้รวมถึงก็เพิ่งซื้อในช่วงนี้บางส่วนด้วยนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาเพื่อนๆมาดู ว่า Mister M ยังตั้งแม่ หูช้างด่างเหลืองอยู่นะครับตอนนี้วันนี้จัดไปประมาณสักสิบต้นก่อนเนาะเพราะว่า ตะกร้าก็ หายากเหลือเกินนะครับก็กว่าจะได้มาทีละสิบ สิบ สิบเงี้ยก็หายากนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปอ้อ อี พี ต่อไป Mister M ได้เพิ่งไปเอามานะครับ ตะกร้านี่ตะกร้าไม้ออนไลน์เอามาอีกแล้วได้วันนี้ได้มาอีกหนึ่งต้นนะครับได้มาอีกหนึ่งต้น ก็เดี๋ยวติดตามรับชมใน อี พี ต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับต้นนี้บอกได้เลยครับราคาหลักแสนครับหลักแสนหลักแสนแต่ได้มาหลักร้อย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 เจอกันครับ